ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของแก๊งนางฟ้านะคะหลังจากที่ทางด้านของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะได้มีการออกมา unfollow ทางด้านของนานาไรบีนาซึ่งต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเจนนี่เองนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Story IG นะคะบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวค่ะและต่อมานะคะทางด้านของเจนนี่ก็ได้มีการโพสต์อีกค่ะว่าความรักเพื่อนก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่เมื่อเจนเนี่ยต้องเห็นการกระทำของคนที่เรารักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อนนะคะทั้งทางร่างกายและก็จิตใจไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัวค่ะแต่ถึงขั้นไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ความจริงเหล่านี้เนี่ยเจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่งนะคะซึ่งต่อมาคุณผู้ชมทางด้านของเจนนี่เองนะคะก็ได้โพสต์ข้อความอีกค่ะว่าร้องไห้ได้แสดงความเสียใจได้แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรีน้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ที่ยืนหยัดบนความถูกต้องนะคะไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักเนี่ยต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับบางเรื่องที่ไม่อาจบอกใครได้นะคะว่าคำตอบแท้จริงคืออะไรซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนต่างก็จับตามองในเรื่องราวความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้ากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะว่างานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของพี่บอยเอ็นเตอร์เทนค่ะได้มีการออกมาเล่าอีกหนึ่งมุมนะคะถึงจุดยืนของเจนนี่ค่ะโดยพี่บอยนะคะก็บอกค่ะว่าพีคที่สุดเนี่ยคือการออกมาแสดงจุดยืนหรือว่าแสดงออกทางความรู้สึกของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะซึ่งเจนนี่เนี่ย unfollow กับนานานะคะก็เป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยโฟกัสว่าเพื่อนที่ออกมาเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะนานาเคยทำหน้าที่ออกรับแบ่งรับแบ่งสู้ให้กับเจนนี่นะคะเวลามีข่าวเชิงลบทำไมวันนี้เนี่ยเจนนี่เนี่ยเกือบจะเป็นคนนิ่งๆมาตลอดเนาะแล้วจะพึ่งมาพูดนะคะซึ่งข้อความ movement เนี้ยมันก็เป็นการพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงเป็น emotional ที่รุนแรงของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเขาบอกแบบนี้เลยคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวและจากนั้นมาอีก3ชั่วโมงเจนนี่โพสต์ต่อบอกว่าความรักเพื่อนก็ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเจนต้องเห็นการกระทำของคนที่เรารักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อนทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัวแต่ถึงขั้นไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ความจริงเหล่านี้เจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่งคือมันเป็นการโพสต์ของเจนนี่ที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนเนอะขณะเดียวกันค่ะมีผู้สื่อข่าวสายตำรวจบอกว่าเจนนี่เนี่ยไปที่กองปราบเดินทางไปแจ้งความตามสิทธิตามกฎหมายในฐานะเนี่ยที่เธอนะคะเป็นผู้เสียหายร่วมกับบุคคลรายอื่นๆเพื่อให้ตำรวจนะคะดำเนินคดีกับบุคคลคนหนึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งแหล่งข่าวนะคะไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับนานาไรบีนาหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเพื่อนในแก๊งนางฟ้านะคะที่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมถูกผลักถูก unfollow ออกจากกลุ่มหรือเปล่านะคะซึ่งก็บอกอีกนะคะว่าเจนนี่เนี่ยขอให้ไม่ให้มีการบันทึกภาพนอกจากนี้นะคะก็มีตำรวจหญิงส 3-4 นายประกบตัวเธอขึ้นอาคารนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โอ้โห งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยค่ะ ต่างจับตามองนะคะที่ความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้ากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนงานนี้นะคะเรื่องราวข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะ ก็ต้องรอให้หลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกันอีกครั้งละค่ะ